ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ วันนี้จะพามาดูเรื่องราวของแคคตัสนะคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับแคคตัสสายพันธุ์ต่างๆในช่อง Mystyle H นะคะ เป็นการ คุยถึงเรื่องเนื้อหา การที่เราดูแลเอาใจใส่เขาอย่างไร เราเลี้ยงเขาอย่างไรนะคะ หรือวิธีการแก้ปัญหาเวลาเขาไม่เติบโต หรือว่าความเป็นมาของพวกเขาว่าทำไมเขาถึงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาคุยเกี่ยวกับเรื่องพวกเขากันนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์โลโฟนะคะ สายพันธุ์โลโฟเนี่ยนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 ต้น ที่มีขนาดใหญ่ 1 ต้นนะคะ ขนาดเล็ก 1 ต้น แล้วก็ อีกอันนึงก็เป็นขนาดเล็กเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเน่าเสียไปแล้ว เพราะว่ามันชื้นเกินไปมันก็เลยเน่านะคะ ต้นมันจะเละนะคะ เน่าเสียไปก็ต้องทิ้งนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าบางทีนะคะมีลมกันโชกมานะคะ ในสถานที่ที่เราเลี้ยงเขานะคะ ในช่วงหน้าที่มีลมแรงนะคะ แล้วก็ทำให้กระถางเนี่ยตกแตกคว่ำได้ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นจากที่ใช้กระถางที่เป็นกระเบื้องนะคะ ก็ใช้เป็นกระถางแบบพลาสติกดีกว่าทนกว่านะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าเขาตกมาเนี่ยทำให้ลำตัวเขาเกิดแผลนะคะ แล้วเมื่อมันเกิดแผลเนี่ยนะคะ ก็รดน้ำไปแล้วก็ แผลก็โดนน้ำนะคะ ทำให้เกิดความชื้นนะคะ ทำให้เกิดเป็นราสนิมได้ ก็วิธีแก้ก็คือเอาคัตเตอร์นะคะ ที่สะอาดสะอาดนะคะ ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ หรือฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็กรีดแผลเขาที่เป็นสนิมนะคะ เพราะสนิมพวกนี้นะคะ ก็จะอยู่แค่หน้าผิวนะคะ ไม่ได้ฝังเข้าไปข้างในก็สะกิดออกนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบอกว่าถ้าแผลลักษณะแบบนี้ที่เราสะกิดออกนะคะ เดี๋ยวพอเรากรีดเสร็จเนี่ยนะคะ ตัวผิวหนังก็จะมาประกบกัน แล้วก็ติดกันนะคะ ปิดเองในระยะหนึ่งนะคะ มันก็มีต้นหนึ่งที่เป็นต้น นะคะ คล้ายๆกัน แผลเขาจะปิดเองนะคะ ที่ถูกกรีดเหมือนกัน เพื่อรักษาแผลของเขา รักษาการเกิดราของเขาก่อนที่ต้นเขาจะตายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นเล็กนะคะ ที่เราได้มาเหมือนกัน ต้นนี้นะคะ คือต้นเล็กนะคะ ต้นนี้ก็เริ่มมีผิวลักษณะคล้ายๆสีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าจะ ได้นะคะ หรือว่าจะตายกันแน่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็วิธีที่จะให้เขาเติบโตก็คือ พรวนดินนะคะ ค่ะ ทีนี้มาถึงต้นยิมโนของเรานะคะ ยิมโนด่างที่ให้ดูตรงนี้นะคะ ผู้จัดทำช่องเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องการเลี้ยงยิมโนนะคะ ก็ เห็นว่า ได้แต่นะคะ หรือเลี้ยงได้เฉพาะแอสโตที่ออกดอกตลอดนะคะ แต่ยิมโนก็จะมี2ต้นนี้นะคะ 2-3 ต้นนี้ที่จะรอดนะคะ แต่เมื่อมาสังเกตแล้วก็ดูแลใจใส่เขาดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าโอ้โหเขามีการงอกพลูออกมาด้วยนะคะ ที่เราจะเห็นนี่นะคะ บางพลูเนี่ยก็งอกมาแค่ครึ่งเดียวนะคะ ยังไม่ใช่สุดพลูนะคะ แต่อันนี้งอกมานิดนึงนะคะ เริ่มงอกมานะคะ ค่ะตอนแรกผู้จะทำช่องมีความเข้าใจค่ะว่า พลูที่ออกมาเนี่ยนะคะเวลาที่เขาเกิดมาหรือเขาเป็นหน่อขึ้นมาที่เราเด็ดออกมาปลูกเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราคิดว่ามันจะแบบสำเร็จรูปมาเลยเวลาที่ออกมาเนี่ยถ้าต้องการ10 พู 13 พูหรือว่า8 พูนะคะมันก็จะออกมาเป็นพูเลยเวลาที่มันงอกออกมานะคะจากต้นนะคะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่านะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะงอกเพิ่มได้อีกจากที่เขา งอกออกมาจากต้นเดิมของเขานะคะส่วนต้นนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าไม่ค่อยถนัดในการเลี้ยงยิมโนนะคะแต่ก็เห็นสังเกตเขาทุกวันนะคะพอสังเกตเขาก็รู้สึกผิวเขาแห้งนะคะก็เลยเอาไปแช่น้ำนะคะตามคลิป YouTube ต่างๆที่เขาให้ความรู้นะคะ ถ้าต้นมันฟีบลงนะคะเราก็สามารถเอาไปแช่น้ำได้นะคะอันนี้ก็เอาไปแช่น้ำมานะคะต้นก็ดีขึ้นนะคะตอนแรกผิวก็แห้งยิ่งกว่านี้นะคะเหมือนไม่มีความมันเลยนะคะก็ไปแช่น้ำก็ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาติดตามดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไป ค่ะต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นยิมโนด่างนะคะซึ่งเพื่อนให้มานะคะก็เขาเด็ดหน่อมาให้นะคะก็ เนื่องจากว่ายิมโนด่างเนี่ย รากเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นแล้วก็กว่าจะ งอกรากมาเนี่ยใช้เวลานานอันนี้ก็มาหลายเดือนนะคะร่วม 6-7 เดือนได้แล้วแต่ถ้าทางจะไม่ค่อยรอดนะคะก็กะว่าเดี๋ยวจะต้องมาดูรากกันสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ารากไม่งอกจริงๆคงจะต้องทิ้งไปนะคะอันนี้เป็นยิมโนลูกดกนะคะสังเกตว่าเขาก็โตขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่โตมากนะคะพอรดน้ำไปมากๆเข้าก็จะแตกเป็นหน่อขึ้นมาแล้วหน่อที่จะเป็นสีเขียวก็เป็นสีน้ำตาลนะคะอาจจะเป็นเพราะว่า เขาแตกหน่อมากไปทำให้ต้นไม่เติบโตนะคะอาหารที่ได้หรือน้ำที่ได้ไปเลี้ยงหน่อเหล่านี้หมดก็เดี๋ยวว่าจะทำการเคลียร์โดยการเด็ดหน่อออกนะคะที่ติดอยู่ตามต้นนะคะเพื่อให้เขาได้เติบโตเต็มที่และออกดอกก็ยังไม่เคยเห็นดอกเขาเหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์โรบิเวียนะคะอันนี้ก็หน่อก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะต้นก็ไม่โตเท่าไหร่แต่ก็นั่นนะคะ มีแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเด็ดหน่อออกนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้เติบโตมากขึ้น ค่ะอันนี้ก็เป็นโรบิเวียเช่นกันนะคะที่เราเห็นนะคะ มีทั้งโรบิเวียและอีชินอฟนะคะ โรบิเวียและอีชินอฟค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะอันนี้จะเป็นต้นแมมเมธพิกนะคะที่ซื้อมาจากเชียงใหม่นะคะตอนแรกก็เด็ดหน่อไปนะคะต้นเขาก็ผอมลงนะคะแต่พอดูแล้วเขาไม่เติบโตขึ้นเขาก็เลยใส่น้ำไปเยอะขึ้นนะคะรดน้ำทุกวันนะคะตอนนี้เขาเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเดี๋ยวจะไป เอาไปชำ หน่อนะคะแยกกระถางแล้วนะคะอันนี้เป็นคามิเน่นะคะที่ทำ MV ให้ดูนะคะแล้วก็ที่ปลูกให้ดู ที่ ฉายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆให้ดูนะคะเขาเริ่มบานนะคะ ก็จะสังเกตว่าที่เราบอกไว้ว่าเราจะผสมเกสรเขาอะนะคะ ก็ยังไม่ติดนะคะ ก็ ถ้าเป็น ฝักที่ติดเมล็ดเราผสมเกสรเราใช้ได้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดไม่ติดนะคะ ก็จะเป็นแบบที่กำลังจะส่องให้ดูนี่นะคะ จะเป็นเหมือนกับดอกมันที่บานแล้วก็แห้งเหี่ยวไป เพราะมันไม่ติดเป็นฝักที่มีเมล็ดข้างในนะคะ ถ้าติดฝักเป็นเมล็ดเนี่ย มันจะเป็นฝักออกมาเลยนะคะ และเป็นสีแดงๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ ใกล้ๆนะคะ ว่าที่บอกว่าไม่ติดฝักแล้วมันเหี่ยวแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนสีน้ำตาลนะคะ เหี่ยวไปนะคะ ก็ติดคาต้นนะคะ แต่เดี๋ยวจะในเวลาเราก็จะพยายามผสมอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าในการที่เขาบานมาครั้งแรกเนี่ยเป็นรอบแรกเนี่ยพูดง่ายๆว่าบางทีดอกเขาเกสรเขายังไม่แข็งแรงนะคะ อาจจะเป็นรอบ2รอบ3ถึงจะผสมเกสรติด และอย่างผู้จัดทำช่องนะคะ ก็ใส่สตาร์เกตจีเข้าไปเป็นเกล็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆสีม่วงๆนะคะ เพื่อป้องกันเพลี้ยนะคะ แล้วก็ป้องกันแมลงต่างๆแมลงจะไม่มาผสมให้เราต้องผสมเอง หรืออีกวิธีหนึ่งที่จะผสมได้คือใช้ลมนะคะ ลมโดยธรรมชาตินี่แหละค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหม ก็เลยต้องใช้วิธีการผสมนะคะ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย แต่ส่วนใหญ่จะผสมข้ามดอกนะคะถึงจะติดนะคะ แต่ก็ผสมบ่อยๆก็จะติดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผสมในดอกเดียวกันน่าจะไม่ติดนะคะ เพราะในดอกของมันมันจะเล็ก มันก็มีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวผู้คือที่มีอยู่หลายๆอันล้อมรอบนะคะ เกสรตัวเมียจะชูก้านเล็กๆขึ้นมาก้านเดียวนั้นคือเกสรตัวเมียนะคะ ซึ่งเนื่องจากดอกเล็กมากอาจจะส่องแล้วมองไม่เห็นนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าติดเมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตกันนะคะ แล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูว่าเขาติดฝักลักษณะฝักของเขาเป็นสีแดงเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ช่อง Mystyle H นะคะ เลี้ยงดูแล้วก็ออกเป็นดอกให้นะคะ ค่ะ ออกดอกมาก็บานประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็ ถือว่ามีเวลาในการผสมนะคะ เหมือนแอสโตนะคะ ออกดอกวันเดียว ออกดอกนะคะ แล้วก็บานวันเดียวนะคะ ค่ะ ดอกก็สวยมากเลยนะคะ เป็นสีเหลืองๆ ขาวๆ เขียวๆ นะคะ ส่วนมากนะคะ เขาก็จะบานรอบต้นนะคะ ค่อยๆบานทีละดอก2ดอกนะคะ ได้น้ำดี ได้ปุ๋ยดี ได้แสงแดดดีก็จะบานนะคะ ดินดีด้วยนะคะ แล้วก็ความโปร่งของดินอะไรเงี้ย มีช่องระบายอากาศดีนะคะ ดินไม่แน่นจนเกินไป เขาก็จะออกดอกให้ดูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอิชินอฟนะคะแต่เนื่องจากต้นของมันเป็นราสนิมแต่นี้เราก็ไม่อยากไปแคะมากมันเพราะรู้สึกมันเป็นเยอะมากเดี๋ยวจะเป็นแผลตามต้นอันนี้อีกอันที่เราจะ ให้ดูนะคะอันนี้เป็นอิชินอฟเหมือนกันแต่เป็นอิชินอฟที่เขาเรียกว่าดาวล้อมเดือนนะคะลำต้นของเขาเนี่ยผิวของเขาสวยมากนะคะเป็นสีเขียวสุกใสแล้วก็มีความมันวาวนะคะสมกับแดดยิ่งสวยนะคะแต่แปลกประหลาดมากเลยค่ะดูวิธีการเขาขึ้นนะคะเขามีต้นข้างล่างอยู่ต้นหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็แตกหน่อออกมาแล้วก็หน่อที่แตกน่ะเขาแบบโอ้โหยิ่งทียิ่งรดน้ำยิ่งให้ปุ๋ยให้อาหารใส่แสงแดดไปเนี่ยนะคะโอ้โหรู้สึกว่าเขาโตขึ้นโตขึ้นจะเป็นต้นแม่แทนนะคะส่วนต้นล่างเนี่ยมันก็จะฟีบลงฟีบลงแล้วก็เล็กลงนะคะ ค่ะอันนี้เป็น แคคตัสที่เรียกว่าอิรุสมุนะคะอันนี้เป็นต้นที่ ผู้จัดทำช่องเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะคะต้นเขาใหญ่กว่าทุกต้นเลยนะคะ ขนาดประมาณเกือบ4เซน4เซนกว่าๆนะคะก็มีขนเล็กๆเหมือนปุยหิมะนะคะอยู่รอบพลูของเขานะคะรอบต้นของเขาก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะออกดอกนะบอกว่าหน้าหนาวนี้จะออกแต่ก็ผ่านหน้าหนาวไปแล้วจนเข้าหน้าร้อนนะคะก็ยังไม่ออกนะคะเขาจะมีลักษณะเป็นปุยเหมือนหิมะตามพลูของเขาตาม ยอดของแต่ละ เขาเรียกอะไรล่ะคะแต่ละก้านของตัว ของเขานะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเขามีหนามอยู่นะคะที่ยอดของเขาหนามเล็กๆนะคะนี่จะเห็นหนามของเขาหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าทำไงให้เห็นนะคะอาจจะต้องใช้ คอนเซปต์ที่เราใช้สำหรับ จิ้มหรือหนีบในพวกนี้นะคะ เอามาเป็นฉากหลังให้เพื่อจะเห็นหนามเขาซึ่งมันมีขนาดเล็กมากเลยนะคะนี่ตอนนี้เอาคอนเซปต์มา เป็นฉากหลังให้แล้วก็เห็นหนามเล็กเขานะคะมันหนามเนี่ยจะอยู่ที่ยอดของเขาแต่ว่าเป็นหนามสั้นๆไม่ถึงครึ่งเซนประมาณ 2-3 มิลได้นะคะ ค่ะอันนี้คือเรียกว่าอิลูซุมุนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าเขาจะออกดอกเมื่อไหร่นะคะ